ลางพ่องก็ร้องเพลงให้ฟังก็บ่ฟังเห็นมะอย่าพอกันตอนกินข้าวอย่างเดียวเห็นมะแม่อยู่ง่ายกินง่ายมีอย่างพ่อง กวาดสายตาพอเหรอ อย่าบอกคือมีน้ำพริกบัดตองเหียน้ำพริกฮะเหียนะ มากินข้าวดีกว่าเฮาบ่ท้าอู้นักกันละ บ้านนอกอย่างเฮาอะเนาะ จดจดอย่างเดียวอะขออนุญาตใช้มือนะครับผม อืมหืม บะตึง บอกแล้วบะตึงมีกู้ขับ อันนี้น้ำหิโซ ขาดไม่ค่อยได้คืออันนี้ ผักกระเฉด บอก ต้องดมพอก่อนมีกลิ่นป่ะ
Oh no!
เฮ้ยมันมีกลิ่นนะ
No, no, no!
จะได้ มันจึงเหมาะเน็ตขนาด บางคนก็จะพอกันได้ตอนกินข้าวแบบมั้ง เดี๋ยวปรับกล้องขึ้นสูงหน่อยเนาะจะได้หั่นกับข้าวดีๆประมาณนี้ กินข้าวในแห้งหน่อยอ่ะ ฟังเสียงนก ผักกระเฉด ผักกระเฉดจะมีสองสายพันธุ์ พันธุ์บกกับพันธุ์อยู่ในน้ำ พันธุ์บก ก็สามารถปลูกในน้ำได้เหมือนกัน แต่จริงๆเขาอยู่บนบก อืมป้นน้ำพริกบะตึง กินโจ้เนี่ย มันเหมาะอยู่แล้วไง มันจะเป็นเมนูประจำฤดูกาล มันจะมีอยู่ช่วง บะตึงตลอด เหมือนเห็ดเนี่ย แต่เห็ดช่วงนี้มันจะลอยแล้ว เห็ดลอยนี่คือว่า มันพร้อมที่จะแตกแล้ว พร้อมที่จะขยายพันธุ์ใหม่แล้ว นอกจากบางที่ที่มันเกิดจ้าเกิดทีหลัง มันจะเกิดใหม่ ขยะ นมอยู่ อืม อร่อย แต่ส่วนใหญ่ที่ลอยๆน้ำ จะเป็นเห็ด ค่อนข้างแก่ ก็อย่าแตก แต่ถามว่ากินได้ไหมก็กินได้นะครับผม แต่ถ้าเป็นผมมันจะมากินละปล่อยมันแตก ปีต่อไปจะได้มีเห็ดเพิ่ม อดเปรี้ยวไว้กินหวาน ลองคิดเพราะว่า เราหามันทุกปีอ่ะ มันเกิดขนาดนี้หรอ แต่สมมติว่า อยู่ดีมีปรากฏการณ์ มันเหลือนักอ่ะ เห็ดมันเหลือนักอ่ะ เขาบหารนัก ที่มันแตกออกมามันจะแพร่เชื้อ เพิ่มนักขึ้นครับ นี่ขนาดมันเหลือพ่องมันเหลือพ่อง ที่มันแพร่มาแต่ละปี เผ็ดกับเผ็ดล้ำกับล้ำเหมาะกับเหมาะ อาจจะว่าเป็นอย่างก็เป็นได้หมด เป็นมองแอนจอเป็นได้หมดเนาะ ป้าพม่าอู้พม่า ป้ากะเรื่องอู้กะเรื่องอู้ถูกบ่ถูกบ่ว่าเรื่องนะ สื่อสารไว้ก่อน เดี๋ยวมันถึงเข้าใจกัน <laughs> มันเป็นการศึกษา อืม อืม แม่เป็นใครพอจะเนอะตอนกินข้าว มันต้องเรียนซีกัน เรียบร้อย อร่อยมาก สำหรับมื้อนี้น้ำพริกบะตึง จะเปลี่ยนเป็นน้ำพริกบะต้องจากน้ำพริกฮะเป็นน้ำพริกบะต้องนะ ตั้งแต่ทำคลิป เป็นสายครีเอเตอร์มาเนี่ย ผมจะมีอย่างบอกอย่างหนึ่งนะครับ คือ กินข้าวบ่อยมาก จากสามคาบกลายเป็นสี่คาบบางวันห้าคาบก็มีนะ แต่ว่าบางวัน บ่ได้อยู่ในโหมดกินโหมดเข้าปากอะ บางวันก็กินคาบเดียวก็มีนะ อืม รู้สึกว่าถ้าเวลาเรา มามีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อน กินน้ำก่อน อืมสุมาอภัยนะครับ ไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนเขาจำเป็นต้องพอคลิปมันก่อน แล้วคลิปกินแต่ละคลิปอ่ะ เขาก็หิวตัวอ่ะเขาก็จัดเลยครับเป็นคลิปกินคลิปเกินเขาก็หิวเหมือนกัน เขาก็ซัดแบบของเขาสไตล์เขานะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมเข้ามาเป็นกำลังอกกำลังใจ ในทุกๆคลิปนะครับ สำหรับท้ายนี้นะครับกับเมนู น้ำพริกบะต้องจี้บะตึง ก็ต้องลากันไปก่อนขออำนวยอวยชัยให้ทุกท่านนะครับที่เข้ามาพอคลิปนี้ จงหิมะกะขึ้นโชคดีมีเงินใช้นะครับผมแล้วก็ขอให้เจริญทางโลกและทางธรรม เจริญในหน้าที่การงานเจริญในชีวิตนะครับใครที่มีสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปใครที่มีทุกข์ขอให้ทุกข์นั้นมาลายหายไปจนหมดสิ้นเหลือแต่สุขนะครับผมสุดท้ายนี้กับผมพี่ Nan Neng ต้องลาทุกคนไปก่อนป้ากันในคลิปหน้านะครับผมกลับ สวัสดีครับ